Ethereal Hero อาร์ พี จี and Life Arena Etheria Restart เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ห้า มิถุนายนนี้ ถึงเวลาของคุณแล้วที่จะเกิดใหม่เพื่อสู้ เตรียมสัมผัสประสบการณ์ภาพและเสียงสุดอลังการ การต่อสู้เชิงกลยุทธ์แบบ Turn Based และการจัดทีมที่หลากหลายแบบไม่รู้จบสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูว่าใน Day วันของเกมนี้เนี่ย คุณควรจะทำอะไรบ้างนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ สำหรับคอนเทนต์ของเกมนี้ในช่วงต้นเกมนะครับ มันก็จะเป็นการที่เราเนี่ยจะต้องไปฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆ เพื่อที่จะมาพัฒนาทีมของเราให้เก่งขึ้นแล้วก็ต่อยอดไปได้นั่นเองนะครับ โดยวันแรกหลักๆเนี่ยเราก็จะไปลุยในส่วนของเนื้อเรื่องกันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเนื้อเรื่องมี quest มาให้เราเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีการปลดล็อกระบบต่างๆด้วย และยิ่งเราผ่านเนื้อเรื่องได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยภายในเกมเนี่ยก็จะยิ่งมีการปลด dungeon ที่จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มทรัพยากรได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีระดับที่สูงยิ่งขึ้นไปด้วยนะฮะ และรวมไปถึงเลเวลของ ไอ ดี เรานะครับ ก็จะมีส่วนด้วยนะฮะ ที่ทำให้เราเนี่ยปลดระบบต่างๆภายในเกมอีกด้วย และถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยแลกตัวพลังงานไว้ทุกๆวันเลยนะครับ ไอ ดี จะได้โตไวๆครับ ซึ่ง dungeon ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่บอกว่ายิ่งแบบว่าไปไกลได้เท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งปลดระดับสูงเนี่ยก็จะเป็น dungeon ที่ฟาร์มทรัพยากรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ดันแรกกันเลยครับ dungeon แรกนะครับคือ dungeon ไล่ล่าเงาร้ายนั่นเองครับ ซึ่งใน dungeon เนี่ยครับมันจะ drop สัตว์เลี้ยงหรือว่า shell นั่นเองครับ ตรงเนี้ยครับมันจะเป็นเหมือนกับไส้ในนะครับที่ทำให้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเอามา combo กับพวกอุปกรณ์สวมใส่ที่เราใส่ให้กับตัวละครแต่ละตัวด้วยนั่นเองนะฮะ เพราะนั้น dungeon นี้ก็จะเป็นหนึ่งใน dungeon ที่เราจะต้องลงให้ได้เยอะๆ หรือว่าระดับสูงๆนั่นเองครับ ซึ่ง dungeon นี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ เวลาเราลงระดับแรกๆเนี่ยมันจะได้แค่ shell ระดับสีฟ้า สีม่วงอะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยลงไปถึงระดับหลังๆเนี่ยก็จะได้ shell ระดับสีทองและสีแดงด้วยครับ
プレゼントをいっぱい用意してありますよ。
手強いやつだ。よみがえれ。手強いやつだ。私は敵がまだいるかもしれない。
dungeon ที่สองครับคือ Threshold ครับ dungeon นี้นะครับจะ drop โมดูลนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คืออุปกรณ์สวมใส่ที่เราจะใส่ให้กับตัวละครของเรานั่นเองครับ แล้วก็ยังสามารถ combo กับ shell ที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันไปอีกด้วย นะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ระดับแรกๆเนี่ยก็จะ drop อุปกรณ์ที่เป็นระดับสีฟ้าอะไรแบบนี้นะฮะ และถ้าไประดับหลังๆเนี่ยก็จะได้อุปกรณ์ที่แข็งแกร่งขึ้นครับ
顔面に気をつけろ。
และอุปกรณ์ต่างๆในเกมนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีเซตที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เรา drop มาเราก็ต้องมาเลือกเซตใส่อีกทีนะครับผมว่าเซตไหนจะเหมาะกับตัวละครไหนนั่นเองฮะ
さっさとたまには白チューブに浸るのも悪くないでしょ。準備はできた。燃えろ。少し休憩しよう。まだや。
และ dungeon ที่สามนะครับคือ dungeon การตรวจสอบนั่นเองครับสำหรับ dungeon นี้เนี่ยมันจะ drop เป็นตัวของ อี เอ็กซ์ พี ที่เอาไว้อัพตัวละครต่างๆนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราลงระดับที่ไกลได้เนี่ยเราก็จะสามารถอัพ
準備はできた。
อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวละครได้หลากหลายตัวแล้วก็ไปได้ไกลด้วยครับ
顔面に気をつけろ。逃がすか。
よく寝なよ。えい。
私はここに。燃えろ。敵がまだいるかも。
และ dungeon ที่สี่เป็น dungeon สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือด่านหน้า จี พี นั่นเองครับ ซึ่งใน dungeon นี้นะครับ มันจะ drop เป็นวัสดุอัปเกรดในส่วนของศักยภาพนั่นเองครับ ซึ่งตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นศักยภาพ สาม อันที่อยู่รอบๆคอแกนกลางนั่นเองนะครับ ศักยภาพแต่ละอันเนี่ยก็จะให้ค่า stat ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตี พลังป้องกัน หรือว่าเลือดนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าสามอันเนี้ยครับ เราจะใช้วัสดุอัปเกรดที่มาจาก dungeon นี้แหละฮะ ในการอัพนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ถามว่าเฮ้ยแล้วตรงกลางเนี่ยมันอัพยังไงนะฮะ ตรงกลางเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ของจากดันนี้ครับ แต่ว่าจะต้องใช้การเปิดให้ได้ตัวซ้ำนะครับ ถึงจะมาอัปเกรดแกนกลางของตัวละครตรงนี้ได้ครับ โดยใน Day วันที่เราจะเล่นเกมนี้นะครับ ผมก็ตั้งเป้าไว้เลยนะครับผมว่าเราเนี่ยจะต้องฟาร์มให้ได้ระดับยากแบบ สาม ดาวนะครับ เพราะเมื่อเราผ่านแบบ สาม ดาวแล้วเนี่ย เราจะสามารถทำการฟาร์ม auto ได้แบบสบายๆ สิบ ครั้งเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ทั้งวัตถุดิบเยอะ ได้ทั้งความสะดวกสบายในการเล่นด้วยครับ
手強いやつだ。準
ほら、怖くないよ。
私はここに。準備はでき、いや。敵がまだいるかもしれない。警戒を起こ。
ซึ่งสี่ดันที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเป็น dungeon ที่เป็นแบบประจำวันนะครับ ก็คุณควรจะรีบทำแล้วก็ทำให้ได้ทุกวันนั่นเองนะครับ แต่ในส่วนของ dungeon ที่เป็น season เนี่ยอันนี้เนี่ยก็ลงตอนที่เราว่างๆหรือสะดวกก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะนับเป็น season เนาะไม่ได้แบบเป็นรายวันนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมไปเช็คกันด้วยนะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ย มันจะหมดในกี่วันนั่นเองครับ และอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทุกคนห้ามพลาดครับ ก็คือสหพันธ์หรือว่ากิลด์นั่นเองครับนะถ้าเกิดว่าใครหากิลด์ได้ตั้งแต่วันแรกนะครับคุณก็จะได้เปรียบมากเลยนะครับ
そしてさっさと終わりましょう。
เพราะว่ามันจะมี quest ของสหพันธ์ให้เราเนี่ยเข้าไปทำด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีบอสนะครับให้เราเนี่ยไปช่วยกันตีนะเออแล้วทำคะแนนรวมกันทั้งสหพันธ์เลยนะครับและยังมี quest รายสัปดาห์ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะให้ของรางวัลเราอีกมากมายเลยล่ะครับ
今こそ夢立ちの時よ。
และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ห้ามพลาดเลยในทุกๆวันนะครับ ก็คือการลง arena ห้ารอบนั่นเองนะครับใน Etheria นะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการ PVP แบบ auto ครับทุกคน เราสามารถที่จะเลือกคู่ต่อสู้ได้นะครับผมว่าเราจะสู้กับใครนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้ครับตัวเกมนี้นะครับก็ยังมี quest รายวันให้เราทำนะครับ ซึ่งมันก็เป็น quest ง่ายๆครับเป็นสิ่งที่เราเข้ามาแล้วเราจะต้องทำอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าใคร active ทุกวัน คุณก็จะได้ของรางวัลสะสมตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และยังมี quest รายสัปดาห์เนี่ยให้ทำภายในสัปดาห์อีกด้วยนะ ตรงนี้ของรางวัลก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ แล้วก็มีให้ทำทุกสัปดาห์เลยครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในเกมมือถือเลยนะครับ ก็คือการเปิดกาชาครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นมิตรกับเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้จะมีการันตี และการันตีเนี่ยเพียงแค่ แปดสิบ roll เท่านั้นนะครับ คุณก็จะได้ตัวละครที่เป็น rate up อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเกลือไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าแป๊บๆก็การันตีได้แล้วครับ และหากเพื่อนชื่นชอบเกมสไตล์นี้นะครับ เป็นแนว turn-based ที่มี commu แน่นๆ มีการจัดแข่ง อาร์ ที เอ ถึงระดับโลกที่เราเคยเห็นกันมาแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ลองดาวน์โหลดเกม Etheria Restart มาลองเล่นด้วยกันนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะฮะ ทั้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารของเกมนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และอย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เกมนี้เปิดวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ